ทุกคนสวัสดี
เอโอ๊ต
สวัสดีนะ
น้องไปกัน
ใครเนี่ย อันนี้พี่กิตสีขาว
สวัสดีครับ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 คุณคุณรู้จักสมโปะประกันภัยหรือเปล่าฮะ
ฮะ เฮ้ยชิบหาย เอ้า
เรียบร้อย
เจอศพที่ไหนครับ
เออผมผมผมขอพูดงี้ก่อนผมผมผมขอพูดงี้ก่อนที่ที่เขาคิดที่เขาตายอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่สมัครประกันภัยเว้ย
อ่ะนั่นกูโหวตมึงคนแรกเลยป่ะ
เนี่ยผมผมบอกผมบอกให้เขาสมัครประกันภัยเขาไม่เขาไม่สมัครประกันภัยเนี่ย
สมัครประกันอะไรผมไม่ชอบประกัน
สมัครประกันภัยอ่ะเนี่ยพอเวลาเขาตายอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็ไม่มีใครช่วยเห็นปะ
เอ้าแล้ว
ไฟมัน
ประกันภัยแม่งโดนนัวไอ้เหี้ย
ดีนะ
ประกันภัยโดนอิ่มอร่อยเลย
ภัยพิบัติแล้วแบบคนเนี้ย เฮ้ยใครดูระเบิดเฮ้ยใครดูระเบิด
จิ๊บจิ๊บ
แปลว่า
กูกูกูแคนาเดียน
เออครับได้ได้ได้
โอเค
เขากำลังเป็นบาริสต้าอยู่ อย่าเพิ่งนะ
มันยัง
จิ๊บจิ๊บ
แปลว่า
กูกูกูแคนาเดียน
แค่ตายหากันหมดเลย
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าเป็นแคนาเดียนไม่ใช่
เดี๋ยวนะสกี้เมื่อกี้คนที่ชื่อว่าฮาร์ดอะเขาบอกว่าเป็น Canadian นะดีแล้วตัวเองก็โหวตไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแล้วไปเจอมาจากไหน
อ้าวแล้วไปเจอตรงไหนเนี่ยเราไปฆ่าตรงไหนมา
ผมผมไปเจอตรงไอเนี่ยไอไอข้างไอในเต็นท์เต็นท์ข้างบนผมมันบอกไม่ถูก
แต่แต่ฮาร์ดเขาบอกว่าเป็น Canadian นะ
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยเอ็นดูได้ไหมอะ
เอ็นดูแบบนี้ผมผมชอบเลยหนึ่งโหวตไป
ผมเล่นไม่เป็นเอ้า
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเจอกันชาติหน้า
ตาหน้าเอาใหม่
ต้องอธิบายด้วย
เมื่อกี้มีคนใครโดนจับปั๊บไว้เหี้ย
มันจะแจ้งเตือน
แคนาเดียนก็คือแบบถ้าฆ่าปุ๊บมันก็แจ้งเตือนปั๊บเลย
ไม่มีใครสอนไม่ไม่ไม่มีใครช่วยเพื่อนเลย
ฝากประกันภัยไปด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งนัวเด้อ
คนเยอะจังวะ
เพิ่งเด้อ
คนเยอะจังวะ
โอ้ยอยู่กันเยอะจัง
เอาแล้วครับในนี้ต้องมีเป็ดสองครับ
ไม่ใช่เป็ดตายแล้วเหรอ
Target locked.
โหวตสีแดงครับ
อ๋อ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ครับอ่ะ
จิ๊บ
อ้าว
ทำไม
โดโด้ไหม
ผมไม่ใช่โดโด้ผมเป็นอีแรง
ฮะ
เอ๊ะ
แล้วทำไมเป็น
ทำไมถึงว่าสีแดง
สีแดงฆ่าสีม่วง
ผมขึ้นรถไฟนะครับ
แต่ว่า
กดฆ่า
ใครอยู่ตรงนั้นบ้างล่ะผมขึ้นรถไฟอยู่นะครับ
ไม่เขาอยู่ข้างล่าง
ก็เป็นหมอดู
อ๋อหมอดูต้องกด
แล้วใครโหวต
report ศพ
เอาละมาครับ
Target locked.
จังหวะชุลมุนเลยเมื่อกี้
แดงกินเรียบร้อย
ก็จริง
อ้าว
จริงเลย
ไอ้เหี้ยนี่กูอยู่กับผี
เอา happy
แล้วกูโหวตไอวิโหวตโหวตไอวิไปด้วย ไอ้บ้า
เกมเปลี่ยนสุดๆไปเลย
ผมก็โหวตผมแบบ
เกมอาจจะพลิกนิดน้อย
จิ๊บใจร้ายเกินไปป่ะ
โดนโบยแล้วเหรอ
จิ๊บ
โบยโลกเลยเว้ย
ไม่มีใครโหวต
สีแดงโค้งสุด
โอ้ยกอดปูปูลูกกอดปูปู
ป้าจะกินป้าเป็นนกกระทุง
ใช่เหรอ
โอ้มันวิ่งตามกูอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้
สีฟ้าเป็นคนฆ่าครับ
แถวไหนครับ แถวไหนครับ
ตอนไหนครับ
ฟ้าไหนวะ
ฟ้าอ่อน
ฮะ
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้กดติดอะ
แต่ฟ้าอ่อนเมื่อกี้ทำ quest อยู่นะครับ
อ๋อฮะ
ฮะ
กูไม่เห็น
อ๋อ
จะแดกกู
ใช่เมื่อกี้เขาอะเดินไปเจอโซทำ quest อยู่
กำลังโยนห่วงยางอยู่เลยค่ะพี่
ใช่เขาก็เจอโซ
เดียวอะ
ตาม
ไอ้ไอ้ใหม่มันพูดอะไร
หนูดูผิดฟ้าเปล่า
มันมีหลายฟ้านะ
ไม่ฟ้าฟ้าผมผมผมอยู่กับคนเนี่ยคนที่ตัวเฮดเนี่ย
อ่าคนที่ตัวชื่อตัวนี้
เนี่ยถามเขาดิเนี่ยตัวเฮดเนี่ยใครข้างบนเนี่ย
ใครวะไอ้เหี้ยเชื่อถือไม่ได้ฟังมัน
กูไม่เชื่อถือไอ้ไอ้ใหม่ด้วยเช่นกัน
กูเลือกไม่ถูกว่าจะโหวตใคร แล้วใครมันโหวตตูเนี่ย
เอ้า
ต่อ
ว่าแต่เฮียเดี๋ยวผมพูเพื่อนผมอยู่ทำไมเพื่อนผมตายวาย
เฮีย
ไอ้สารเตี้ยล่อกูแน่ เฮ้ยไอ้สารเตี้ยล่อกูแน่มันไม่อยู่ อย่าตามกู
เล่นกูดีกว่าวะ
ทำไมครับพี่สองคนไปด้วยกัน
ตื่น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 
Target locked.
ขึ้นรถไฟเปล่า
แล้วฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
ใครฆ่า
สีดำ
สีเหลืองสีเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง น้องการที่น้องพูดอย่างนี้พี่เดินทั่วแมปเลยลูก
เมื่อกี้หนูทำ quest อยู่ขายของแล้วหนูกำลังถามเลยว่าไอ้นี้ทำยังไงแล้วหนูก็เห็นพี่สีดำปาดกลาบตาเลย
ลูกมันมีสองดำ
ไม่จริงเลย
มันมีดำนี้กับ
มันมีสองดำมันมีสองด
ไม่ไม่มึงบอกกูก่อนว่ามันเป็นเคสหรือไอ้ชาติที่มึงเห็นน่ะ
ยังไม่เจอใครเลยเฮดอ้าว
เฮ้ย
เฮด
เฮ้ยมั่วซั่วนะคุณ
ยังไงเนี่ย
คุณมั่วแล้วคุณมั่วแล้ว
เฮดเฮดเฮด
ผมขอโต้แย้ง
ตามกันหมดเลยเหรอ
เฮียกูไม่ทันโต้แย้งเลยสัตว์
ำไม่มีโอกาสได้พูดเลย
นาย
คุย
มีโอกาสแล้ว
กูเล่นเอาอยู่เลยเฮีย
เอ๊ะหรือว่าน้องตกใจจนกด report เอง
ไม่ได้นะ
เจอกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บลาก่อน เดี๋ยวสองคนสุดท้าย หรือเปล่า เฮ้ย สวัสดีครับ
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า
กูจะ
ฮ่าฮ่า
ทุกกรณีเดี๋ยวไม่สนว่าจะเป็นเหี้ยอะไร
แล้วเมื่อกี้ตายกันได้ไง
ไม่ใช่กูค่ะ
ก็สีฟ้าฆ่าไงแต่ไม่ได้โตอ่ะ
แม่งเลย
อยากฆ่า
น่าเสียดายจริงนะ
คือความจริงแล้วมันก็มี
พูดเลยวันวะเฮ้ย
ไม่รู้ เนี่ยต้องพูดอะไรอ่ะเฮ้ยกลับมาคุยกันก่อนไปไหนแล้ววะ
ไปไหนกันวะ
คุยกันก่อนใครอ่ะเฮ้ย ก่อนเลยว่า
ใครมีพี่รู้
ใครเมื่อกี้พูด
ใคร
น
อ่ะ
ผมเป็นคน
ดูทรงแล้ว
ครับ
ใครเจอ
ดูทรงแล้ว
ผม
แค้นส่วนตัวตัว
ไหนเจออย่างไร
ไม่ไม่ผมเป็นผมผมฆ่าพี่เขาเฉยๆครับเพราะผมเป็น
อ่า
อ๋ออ๋อเป็นนายอำเภอ
ไม่ผม
เป็นนายอำเภอ เป็นนายอำเภอ ถ้าแรงถ้าฆ่า ถ้าฆ่าแล้วนายอำเภอไม่ตายก็แสดงว่า
ฆ่าเฉย
เดี๋ยวปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่นบอกไป
ๆปืน
สีฟ้าสีฟ้า
ผมผมว่าผมว่าเขาน่าจะแค้นส่วนตัวนะ เพราะว่าสีแดงฆ่าเยอะด้วย
จริงเหรอเขาแค้นตามไม่จริงเหรอ
ให้โหวตอะไรกันอ่ะ
โอดเลย
skip ข้าม
โอ้ยตกใจนึกว่าคนละสคริปต์ใจหายใจคว่ำฮะไอเวน
skip
เหี้ย
skip จริงๆด้วย
ไอเหี้ยแม่ง skip ไอสัตว์
skip จริง
skip จริง ไม่ล้อเล่นนะ
คุยเถอะคนละคลิปไอเหี้ยแม่งบ้าหรือเปล่าวะ skip อะไรครับเนี่ยไม่น่าตั้งชื่อว่า skip เลยอ่ะ
skip จริง
นี่แม่งก็กด skip กันหมดบ้าหรือเปล่านี่เอาจริงๆแล้วแม่งคนอื่นแม่งก็ซื่อเนาะโหวต skip
เฮ้ยไอ้ใหม่เอาเลยไอ้ใหม่กระทุ้งไอ้ใหม่ไอ้ใหม่เอาเลยเอาดิเอาดิไอ้ใหม่เอ้ยอ้าวเอาไอ้ยังโดนเด็กไอ้ใหม่โดนเด็กฆาตกรหมด map แล้ว
โดนแดดไอ้เหี้ย
เฮ้ยฆาตกรนักวิทย์ปากยังอยู่นี่ไง
เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวพอจบเกมปั๊บตะโกนตะโกนว่าเลยไอ้คนกด skip อะเดี๋ยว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 กด skip กันทำไมไม่เข้าใจ
เล่นมาตั้งนานไม่เคย sabo เอาเรียบร้อยแตกวะกันเนี่ยเอาเรียบร้อย
เมื่อกี้ใครได้ระเบิดครับ
เราเองอะแล้วเราก็โยนให้มิน
นี่นี่ได้ระเบิดเหมือนกัน
พี่ได้มาจากใคร
ไม่ไม่ชัวร์แต่แต่โยนให้มินอะ
แล้วมันไปโดนระเบิดก็เลยไอ้นี่
อ๋อหมุนกงล้อ
แล้วได้ระเบิด
แล้วไปโหวตน้องเงินผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้โหวตนะ
skip
ไม่ได้
เรา skip
ผมงงมาก
เงินหรือพี่จะทวงความเป็นธรรม
skip จริง
skip จริงนะเว้ย
skip ที่แบบว่า ไม่ใช่กดข้ามแต่เป็น skip จริงๆอะเมื่อกี้
จะตั้งชื่อ skip ซะด้วย
ปุ่ม skip ไง
เวรของกรรม
ปุ่ม skip ไง
เป็นของกล้อง
เกลียดชื่อ
กดปุ่ม skip ไงสงสัยสงสัยกดปุ่ม skip ตรงนั้นน่าจะใหญ่สุดเลยปุ่มเลยเลยกดง่าย
จริงจริงปุ่ม skip ตรง
เฮ้ยใครใครกดไอ้นี่มึงกด skip บอกไอ้สัตว์มึงคนละ skip ไว้
อยากชนะอยากชนะว่ากูเราเปิดกระต่ายรอบสอง
ไอโอ๊ต เห็นจัดจัดเก็บตาตาเลยนะโอ๊ต
ว่าไงพี่ แต่ผมวิ่งหากระต่ายอยู่กับพี่นะเมื่อกี้
พี่กับไปกับพาสองคนแล้วโอ๊ตก็ตามมาด้วยนะ
ผมตามมาทีนี้ผมก็วิ่งหากระต่าย
ไม่พี่ตามกระต่ายก่อนเลย
แต่ผมก็วิ่งหากระต่ายไง ก็ตอนนี้ผมไปกับพี่อ่ะ
โอ๊ตอย่าเมื่อกี้พี่เดินกับปลาสองคนแล้วปลาก็ตายไปเลย
ไม่นะ
นัก
ผมแยกตัวออกมาก่อน
ชิบหายละ
ผมแยกตัวออกมาก่อนพี่เดินกับฟ้าสองคน
เออไม่พี่โอ๊ตเดินไปด้วย
ไม่แต่ผมแยกตัวออกมาก่อนไงแล้วพี่ก็เดินไปต่ออีกสองคน
โอ๊ตเดินผ่านใครบ้างอ่ะ
เอาแล้วใครโหวตกู
ผมมาอยู่กับพี่กิจเมื่อกี้สองคนแล้วก็มีฟ้า
ใครสับสนสีวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละ ไอ้ที่ผมสับสนสีเนี่ย
ใคร skip ผมใคร skip ผม
คนตายไม่มีทาง skip ได้แน่
โอเคชัดเจนมากเลยต้องจะจะมอบหรือจะพูด
อ่ะฟังผมนะ
ครับ
ผมเป็นนักต่อรอง
เป็นคนดี
ผมสะสมโหวตมาสามตาแล้ว
เป็นนักต่อรองพูดได้กับหานนะครับทุกคนขอขอแก้ไขความเข้าใจทุกคน
ๆเอา เอา
อ้าว
เอา
โนไม่
คืออะไรวะทำไมมีแต่คนเป็นลิงกันวะเนี่ย
อย่าบ้า
ไอโอ๊ตมึงกด skip กูใช่ไหม
ถามทุกคน
skip
ถามทุกคน
ไม่ได้กด skip มึงเลย
เคืองมากกูกูเป็นคนเดียวแต่กูได้โดนออกโดยที่แบบกด skip อะ
อย่าชนะไม่ใช่นกกระทุงร้อย
จบแล้วขอตะโกนพูดเลย
สวยสุดยอดสุดยอด
จบ
ยอดมากยอด
ต่อรองค่าถูกอ่ะ
ขอพูดเลยแล้วกันนะใครกด skip อะ
กูเกลียดมึง
ใครกด skip ใครกด skip
แกบังอาจมากเลย
skip ตรงนั้นมันปุ่มมันใหญ่ด้วยอะดิ
มึงแน่นอนจิ๊บ
กูตายกูจะกดได้ไงล่ะฟ้าง
ไอ้เหี้ยไอ้จี๊แม่งเป็นเป้าสังคม
ไอ้ใหม่น่ากลัว
คนที่
หมายว่าสีลายปาดอ่ะ
อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่ผมเองผมเองผมก็น่าจะรู้นะว่าไอ้คนนี้มันเป็นอะไรกับผม
เมื่อเมื่อกี้อยู่กันสี่คนนะครับผมอะบอกก่อน
กด skip เร็ว
สีแดงสีแดงสีแดง
อ๋อผมเป็นสารเตี้ยดิคุณ
อ๋ออ๋อรอรอรอโอเคโอเคโอเค
ผมเป็นสารเตี้ยดิคุณ
ความความสะใจเลย
ใช่ความฝันกูคือไอ้ใหม่
skip skip skip
ต่อหน้าต่อตา
ใช่ใช่ใช่กูเองกูเองกูเอง
เฮ้ยชมพู่กดค้างนี่ชมพู่เป็น
ไอ้หัวกูวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้รู้ว่ากู
เขาสุ่ม
เกมนี้ไม่งมีแต่หน่วย
คุณปลอดภัยสำหรับตอนนี้
ไม่ได้ว่ะ ทุกคนหากระต่ายกูทำ quest อย่างจ้าบเลย กูสู้ครับทุกคนตามหากระต่ายให้เจอ ส่วนกูทำ quest อย่างเดียวครับ
ผมเห็นทุกคนผมเห็นไอ้เฮดไอ้คนชื่อเฮดเนี่ยมันฆ่าไอ้ไอ้ไอ้คนเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตากลมเพื่อนผมเนี่ยต่อหน้าต่อตาผมเห็น
เฮ้ยอย่าโลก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 
ไอเฮดเลยเหรอ
ตาแล้วพี่
ไอเฮดใช่ไหมน้อง
ไม่เว้ย skip เว้ยป้าง skip skip เว้ย
แล้วแต่นะแล้วแต่นะผมเห็น
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ฆ่าแล้วโหวตเลยเหรอแคนาเดียนอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วแต่
เพื่อนน้องชาย
พี่โอเคค่ะที่มาตาแล้วพี่กิตก็เห็นตอนตาแรก
เออทำไมสีแดงเข้าข้างเฮดอะตอนที่ผมเป็นคนโหวตเจออะแล้วแบบใส่ร้ายผมอะผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
พี่กิตพี่กิตเราเห็นใช่ไหมตาแรกที่พี่ตายอะพี่
เออ
เฮ้ยไม่ไม่รู้แหละเอาเอาเอาไอเฮดก่อนอะเอาไอเฮดก่อนอะ
เอาให้ก่อนแล้ว
สีแดงไปสามเตี้ย
สู้ๆนะครับ
สีแดงเนียนตามเลยนะ
สู้ๆครับ ออกไปดูโดนะครับพี่ ออกไปดูโดกันนะครับพี่ว่ากูเป็นไร
ไม่นะ
จ้องจะเล่นกูอย่างเดียว
พึ่งนะขอทำ quest ก่อนกูอยากไปเล่น
จะทำที่ผมฆ่าไปแล้วไง
ตาแรกที่สีคนปาดที่ใหม่จริงๆนะ
ไปแล้วสมองมัน
อ๋อ ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าสารเตี้ยเล่นไง
ไม่ไม่ใช่สารเตี้ยหรอกพี่อะ
อะไรกันครับเนี่ย
สารเตี้ยตัว
ผมงงที่ผ่านไปบอกเดี๋ยว
แต่เมื่อกี้ผมกับมินเห็นต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นเห็นพี่สีแดงปาดพี่ใหม่
อย่างชอบเลย
ไอ้จิ๊บโลของนายน่ะ
อ๋อ ผมกำลังจะพูดเลยว่าผมสามารถฆ่าได้แค่คนเดียว
เอาละครับ
หรือพี่กิตหรือพี่กิตปาด
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
ไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าสารเตี้ยมันเล่นยังไง
ไม่เป็นไรครับ skip กันก่อน skip ไปที่สีน้ำเงินเลยครับ
อืม
skip skip
ไอ้
คลิปคุย
เอา skip
กูชอบอ่ะ ทุกคนเก่งมาก อย่าลิงกันเยอะทุกคน
มาอยู่ด้วยกัน
กูโคตรนัวไอ้เหี้ยกูโคตรนัว
ไอ้มันไม่ไปไหนกันเลยเว้ย
มินเป็นโลอะไรวะ มินเป็นโลอะไรวะ มินเป็นโลอะไรอะไม่ใช่มันเป็นฆาตกรนะอ้าว
ไอเงินข้อ
ฮะอะไรวะ
ฆ่าครับทุกคนศพนี้ผมเห็น
ฮะ
ผมผมผมจะฆ่าได้ไงอ่ะ
ฟังก่อน
บ้า ผม
ผม
ผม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 เป็นคนตรวจสอบวิญญาณผมจะฆ่าได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ยขอโทษ
ทุกคนฟังผมเมื่อกี้ผมฆ่าพี่กีดเองผมเป็นนายอำเภอ
อ้าว
นายอำเภอฆ่าถูกใช่ไหม
จริง
เสียงไม่จริง
โอ้โหเฮียเสียงกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไอ้สัสกูใช้กูคนตอแหลให้ได้เลย
เอางั้นทุกคน
ทุกคน
อ่าตะกี้
กูชอบคลิปว่ะ
กดฆ่ากดฆ่า
เป็นคนไทยอ่ะเป็นคนไทยอ่ะอ่านภาษาไทยเถอะ
พี่ก็ skip ให้ไง เห็นไหมไอ้เป็ดสองตัวนี้ก็
แฮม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 น้องมินน้องมิน
หนูขอโทษ
น้องมินครับน้องมินครับ คือคือเห็นตั้งแต่ตอนตอนตอนแรกใช่ไหมเออก็คือแบบว่าจะกดโหวตจะโหวตสีแดงให้ได้
ขอโทษ
อุตส่าห์นั่งทำ quest ให้ยาว
เออขอโทษขอโทษ
ๆแซะละแซะแซะละแซะละแซะแซะละหน่อยละหน่อย
คุณนะพี่เชื่อเชื่อใจพี่อ่ะ
พี่กีดพี่แม่งเฮี้ยมากเลยอ่ะพี่อ่ะ
เป็นไงล่ะภูมิให้ฆาตกรอ่ะเป็นยังไงล่ะปรบมือให้เลย
ขอโทษพี่พี่สีแดง
ยังมียังมีอีกสองตัว กูไล่เลยเต็มที่
เนี่ยอ๋ออ๋อมันมีสองตัวเลย
ไม่มันมีสาม
เอาเลย
มันมีสาม
เอาเลย กูว่าอยู่กูจับตัวแรกทำไมกูไม่ได้วะ
เย้
ล่า
โอ้โห
ผมนี่อร่อยเลย
กระต่ายแม่งเวนอยู่ต่อหน้ากูจะแท้
กูขี้เลยเมื่อกี้นี้